ดีครับช่อง YouTube น้องมีตังครับผมฝากสวัสดีทุกพี่น้อง นี่เอาไก่หนุ่ม ไม้เบิ้งพี่น้อง ตัวนี้ลูกผสม พม่าไทยพี่น้อง ผู้ใด เป็นพม่าไทยหรือว่าใครชื่นชอบ แบ่งเด้อพี่น้องนี่สมใบแม่หนึ่ง เฮ็ดใบแม่หนึ่งพี่น้องพอได้แบ่งปันพี่น้อง ตัวนี้ พม่าไทยลูกผสมพี่น้อง พอเป็นพม่าแม่เป็น ไก่ไทย นี่พี่น้อง เบิ่งลักษณะ เอ้ยเบิ่งไกลๆพี่น้อง สวยพี่น้อง สมใบแม่หนึ่งพี่น้องเอาไว้ ถ้าผู้ใด ชื่นชอบหรือว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ พม่าไทย พอเป็นพม่า แม่เป็นไก่ไทยพี่น้อง กระดูกดีโครงสร้างดีพี่น้อง ดูโครงสร้างดี จับสวย พอเป็นอันนั้นพม่าพี่น้องงอนนี่คือพม่า แม่เป็นไก่ไทยพี่น้อง แต่ว่าเห็นเชิงชวนนะพี่น้องจะแบบใด แต่ ใครชื่นชอบหรือว่าจะไหนมักอะ ทักมาหลังเด้อพี่น้องเด้อ เก็ดแข้งเก็ดขา เบิ่งเอาพี่น้อง เก็ดกำไร ไรหนาเด้อพี่น้อง พม่าไทย สมัยแม่หนึงพี่น้องเอาไว้ลองสมเบิ่งพี่น้อง ว่ามันเข้ากันบ่ พอกระเทือก็เฮ็ดลอง สมใหม่แม่หนึงพี่น้อง ว่ามันสิเข้ากันบ่ ปีก็ สิออกขาวจังหน่อยหนึงจะออกเป็นไก่เท่า เท่าพี่น้อง สวยโครงสร้างดี กระดูกโครงสร้างดีจับใหญ่ จับในจับยาวดีพี่น้อง เนื้อหนังแดงดีไก่น้อยอยู่ ไก่ยัง5 เดือน5 สิ 6 เดือนนี่แหละ สวยพี่น้องกระดูกโครงสร้างดี ลักษณะสิคือพระประมาทหน่อย แต่ว่าบ้านเห็นเด้อพี่น้องเด้อ สนใจไผอยาก ว่าไผชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้มีอยู่สองโตวพี่น้อง สมไว้สองโตว จุดนั้นจุดนี้น้อยมีแต่พม่าเบิดเลยพี่น้อง ตัวนี้ สมลองเบิ่งพี่น้องลองมันสิเข้ากันบ่ สมไว้ ได้สองโตวได้ตัวถึกสองโตว ตัวอายเพิ่นก็ยืน ตัวอายมันก็ยืนอยู่ พี่น้องตัวอายมันยืนอยู่ นี่ตัวน้องนี่คู่น้อง รุ่นไล่ๆกันแหละพี่น้อง แม่เดียวกัน นั่นมันสิก่อน ตัวนี้สิหลัง มันสิเป็นพี่ ตัวนี้สิเป็นน้อง สมไว้แม่หนึ่งพอได้ลองๆเบิ่งพี่น้องว่ามันดีหรือบ่ดี ถ้าผู้ใดมักหรือว่าผู้ใดจะได้ชื่นชอบก็ทักมาเด้อพี่น้อง กระดูกดี โครงสร้างดี ไก่ตัวนี้ แม่จะเป็นไก่ไทยพี่น้อง ไก่ไทย พ่อจะเป็นพม่า ปล่อยเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ จับสวย จับยาว ดูโครงสร้างดี เนื้อหนังดี ไหนก็เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ